ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะเป็นคนขี้ขลาดที่ไร้สมองที่ไม่ยอมรับผิดชอบ เจ้าไม่เหมาะจะเป็นศิษย์ของข้าเลย
ในช่วงที่ข้าจากอาจารย์ไป ข้านึกถึงบาดแผลของท่านอาจารย์อยู่เสมอ ในวันนี้ ในที่สุดศิษย์ก็สบายใจได้ หลังจากเห็นว่าท่านอาจารย์ปลอดภัยดี ไม่ว่าอาจารย์จะปฏิบัติต่อศิษย์คนนี้อย่างไร ศิษย์ก็เต็มใจยอมรับ
เจ้าทำให้ข้าผิดหวังอย่างสิ้นเชิง นี่มันยกโทษให้ไม่ได้ ช่างเป็นสุนัขที่ใจกล้านัก เจ้ากล้าดียังไงมาแตะต้องศิษย์ของข้า
ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย
ออกมา พาหยวนเช่อกลับไป หลังจากดูละครเรื่องนี้มานาน ได้เวลาโผล่หน้าออกมาแล้วใช่ไหม พี่สาว ท่านน่ารักมากจริงๆ แต่ก็โหดร้ายมากในเวลาเดียวกัน เจ้าเป็นใคร แล้วทำไมเจ้าถึงแอบตามเขามา ลองเดาดูสิ พี่สาว ทำไมท่านถึงทำให้เขาหมดสติ นี่เป็นเรื่องระหว่างเรา อาจารย์กับศิษย์ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า แล้วทำไมข้าถึงติดตามเขาไม่ได้ ไม่เกี่ยวอะไรกับท่านเลย ดูเหมือนว่าเจ้าไม่สามารถพูดอย่างตรงไปตรงมาได้อีกต่อไป เช่นนั้นก็อย่าตำหนิข้าเลย ข้าเกรงว่าพี่สาวจะทำไม่ได้ น้ำแข็งหิมะฝังศพ น่าสนใจ ท่านเอาชนะข้าไม่ได้หรอกพี่สาว ถ้าเป็นเมื่อ2-3 เดือนก่อน ข้าน่าจะไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้ แต่ตอนนี้ เทพของสาเหมัน เอ๊ะ เทพของสาเหมันลงทัน
นั่นคืออะไร เกิดอะไรขึ้นด้านใน นี่คือกลิ่นอายของปรมาจารย์เทพเจ้า มีปรมาจารย์เทพเจ้าในอาณาจักรลับ
กระบี่นี่ เป็นไปได้ไหมว่าคือเทพดาราหมาป่าสวรรค์ ข้าขอคืนคำ ความแข็งแกร่งของเจ้าเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดแม้แต่ในอาณาจักรดาราบน ตอนนี้ข้าต้องเอาจริงแล้ว เฉือนหมาป่าสวรรค์ ค่ายกลหัวใจบัวเก้าขา ดีมาก ดีจริงๆ นานมากแล้วที่ข้าไม่ได้เล่นสนุกแบบนี้ ท่านต้องทนไว้นะพี่สาว เขี้ยวขนอง เทพหงสาเหมัน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ